เอาละแชทกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการตอบ คิว แอนด์ เอ รอบที่สอง คือตอนแรกอะจริงๆอะรอบเดียวมันควรจบแล้วล่ะ แต่คือมันผมเห็นว่ามีมาเพิ่มผมก็เลยทำ อี พี สอง ให้เลย มา มาดูจากโพสต์ก่อน อันนี้ตอบแล้ว อันที่ผมตอบไปนี่คือไอ้นี่นะ นี่อะไรอะ อ๋อ อันนี้ผมตอบไปแล้ว อันนี้คือที่ผมตอบคร่าวๆนี่คือไป mark ไว้ว่า เออ ยังไง คิว แอนด์ เอ เอามาเริ่มอันแรกเลยเลยนะครับ คิว แอนด์ เอ แรก ชอบกินอะไร อ่า ชอบกินข้าวมันไก่ทอดครับ แล้วข้อสอง เมื่อไรจะผ่าน Team Fortress ทู อ่า ไม่มี เพิ่ง เพิ่งซื้อคอมมาเนี่ยครับ ยังไม่ได้เล่นเลย ไม่ ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่รู้ว่ามันไอ้นี่ฟรีเปล่า เอามา คอมเมนต์ต่อมา Q and ลุง A หนึ่ง พี่ชอบ พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อต้นน้ำครับ สอง พี่สูงเท่าไหร่ครับ น่าจะร้อยเจ็ดสิบนิดๆสาม พี่เคยเล่น Team Fortress ทู ไหมครับ เคยเล่นแต่ในแบบมือถือแบบแปลกๆอะไอ้ที่แบบมันเถื่อนๆของเถื่อนในมือถืออะ หน้าตาอย่างโง่อะ <laughs> ข้อสี่ พี่เคยเจอเรื่องลำบากใจไหมครับ อืม มีทุกเรื่อง แม้กระทั่งทำคอนเทนต์ลำบากใจว่าจะทำดีไหมเนี่ย เอาเชื่อไหมละเสียงในหัวเนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดผมขยันกว่านี้นะ ป่านนี้อาจจะเห็นคลิปผมว่ามีเยอะกว่านี้ แต่เสียงในหัว แต่ผมแพ้ เออ ผมพยายามเอาชนะเสียงในหัวไง ไม่เลยลำบากใจตรงนี้ไงว่าจะทำดีไหม ส่วนข้อห้า เจอเด็ก เคยเจอเด็กเป็ดไหม เด็กเปรตเหรอ ก็เคยนะ เจอทุกเกม แทบจะทุกเกมเลย แต่ถ้าหลักๆก็คือ เอาง่ายๆก็ให้ โดน โดนเพื่อนผมเรียกว่าไอเด็กเหี้ย เนี่ยไอเด็กที่นอนอยู่เนี่ย นอนอยู่ข้างล่างเนี่ย เนี่ย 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 ไอหัวทองเนี่ย มา มาดูในช็อต เห็นมีมาเพิ่มอยู่ เอ้ย ปิด อืม คิว แอนด์ เอ อันแรกนะครับ ของช็อต แรงบันดาลใจที่ทำช่องคืออะไรครับ เอ่อ มันไม่รู้ดิ คือช่วงนั้นผมดูช่องพี่ อันนี้ผมไม่ อันนี้ไม่ได้โกหกหรืออะไรนะ อันนี้คือเรื่องจริง มาจากประสบการณ์จริงก็คือผมชอบดูช่องพี่แท็กเกอร์ สี่แปดสองหก เมื่อก่อนนะ แล้ว เออ มัน แล้วก็มีไปดูพี่แป้งซีบิงด้วย อืม มีบ้างนิดหน่อย จนกระทั่งมาเนี่ย เคยทำแล้วล่ะ มีช่องด้วย มีช่องด้วย แต่คลิปผมเจอยังเสิร์ชยังเจออยู่เลย แต่ผมไม่บอกหรอกคลิปไหน ไปหากันเอาเอง แต่ไม่ได้ชื่อ pvminecraft team หรือชื่ออังกฤษแน่นอน ชื่ออย่างไทยอ่ะ แน่นอน ใช้อีเมลแม่ในการนี่ทำช่อง ส่วนข้อสองชอบสีอะไร เอาตรงๆนะ สีน้ำเงิน สามชอบกินอะไรข้าวมันไก่ทอดครับ ข้อสี่มี Discord ไหมครับ จะได้เอาไว้ส่ง fan art ก็มีครับอยู่ผมแถบใส่แทบลิงก์ทุกแทบใต้คลิปทุกทุกคลิปเลยตั้งแต่แบบสองสองเดือนมาเนี้ย ไม่ใช่สองเดือน เออใช่สองเดือนตั้งแต่กันยาตุลาเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มไลฟ์สดเนี่ยแหละ ง่ายสุดไปหน้าช่องผมใส่ลิงก์ไว้แล้ว ส่วน อ่าก็เรียกอะไร พวกถ้าเกิดไปหาตามแต่คลิปนี้ผมไม่ได้ใส่ลิงก์ไว้นะ ปกติจะใส่ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย อ่าดูแป๊บ Q and A อันต่อมา คุณเป็นเกย์ใช่ไหม ไม่เว้ย แต่เพื่อนผมใช่ ทั้งบอสทั้งไฮเตอร์เลยเป็นเกย์ ส่วน Q and A ต่อมาของพี่ใหญ่เท่าไหร่ครับ หมายถึงอะไร ถ้าหน้าจอแท็บเล็ตที่ผมใช้ทำงานก็ สิบเอ็ด นิ้ว อะไรเงี้ย Q and A อันต่อมานะครับ เล่น Team Fortress ทู กี่ชั่วโมง ไม่เคยเล่นเลย แต่ถ้าถ้านับในมือถือก็ชั่วโมงเดียว ถ้ารวมๆไหมนะแบบทั้งชีวิตเนี้ยชั่วโมงเดียว ส่วนข้อสุดท้ายของอันนี้คือ Q and A เรียนถึงไหนแล้วม สี่ ไม่รู้อ่านไปยัง น่าจะอ่าน มั้งยัง ไม่รู้ โอเค คงจบใน part สองแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม